มันมีลุงคนหนึ่งเขาทำงานอยู่ในตัวเมือง ทุกวันเขาต้องเดินทางกลับบ้านด้วยรถเมล์วันนี้ลุงเขาทำงานเลิกดึกไงเขาก็มารอรถเมล์รถเมล์มันก็ขับผ่านไป ไม่จอดสักทีลุงเขาก็งงว่าทำไมมันไม่ยอมจอดวะจนมันมีคันหนึ่งอ่ะขับมาช้าๆทำท่าเหมือนจะจอดแล้ว แต่ว่ามันก็ขับเลยป้ายผ่านไปอยู่ดี ไอ้ลุงเขาก็ตัดสินใจไงเห็นรถคันนี้มันวิ่งช้ากูลุกวิ่งตามรถเมล์คันนี้เลยดีกว่าแกก็วิ่งตามไปสักพักหนึ่ง รถเมล์มันก็ทำท่าเหมือนจะจอดนะ แต่มันก็ไม่จอดแกก็วิ่งตะโกนเรียกเฮ้ยหยุดก่อนหยุดก่อนรอลุงด้วย แกก็วิ่งตามไปสักพักใหญ่เลย แกก็เหลียวมองดูข้างๆว่าเฮ้ย อันนี้มันป้ายรถเมล์แถวบ้านกูแล้วนี่หว่า แกก็คิดในใจว่า เออแบบนี้ก็ดีว่ะ ประหยัดค่ารถไปสิบกว่าบาทเลยนะเนี่ย พอถึงบ้านปุ๊บแกก็เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้เมียฟัง เนี่ยเธอวันนี้ฉันวิ่งตามรถเมล์มา ประหยัดค่ารถไปตั้งสิบกว่าบาทเลย เป็นไงฉันเก่งไหมให้เมียได้ยินอย่างนั้นปุ๊บแทนที่จะชมอะเขาไม่ชมเขาก็ด่าผัวเขามึงนี่มันโง่จริงๆเลย โตป่านนี้แล้วยังคิดไม่ได้อีกอ้าวไอ้ลุงก็งงดิ กูอุตส่าห์ช่วยประหยัดทำไมมาด่ากูวะ แกก็ถามว่าแล้วเธอมาด่าฉันทำไมเนี่ย ไอ้เมียก็ตอบกลับมาเลย มึงนี่มันโง่จริงๆ ไปวิ่งตามรถเมล์ประหยัดแค่สิบกว่าบาททำไมไม่วิ่งตามแท็กซี่ประหยัดเป็นร้อย